เราอยากกินน้ำพริกปลาทูจัดไปจัดไป ทำไว้ให้เรียบร้อย เตรียมใส่ไปแล้วลืมให้ดูใส่หอมสักหน่อย ต้องเยอะ โอเค ตำก่อน ตำหอมตำกระเทียม สูตรผมนะผมไม่ไม่ เกี่ยวกับใครนะใครทำแบบนั้นก็ทำเอาผมทำของผมก่อน เป็นไตเดิมทำอยู่แบบนี้แหละ สูตรใครสูตรมันครับความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมครับ ทำครับ ตำตัวนี้ให้ละเอียด แล้วพริกสด พริกแล้วแต่ใครชอบรสจัดไม่จัดตามผมในในในของผมเยอะ ใครไม่จัดก็ลดเอาเอง ไม่เอาหรอก ไม่จัดลูกสาวบ่นอีกโอ้ ทำให้เขา กินได้แล้วพอก็กินได้นิดนิดหน่อยหน่อย นี่ตาม ตามเข้าไป ใส่กะปินะครับของผมตำคนใต้คนใต้กะปิขาดไม่ได้กะปิ ตำให้ละเอียด เข้ากับ พริกโอเค ใส่ปลาทู แล้วกล้องมันไม่ไปโอ้ตายตายตาย ใส่ปลาทูแล้วนะครับ พริกปลาทู จะอยู่แบบนี้ น้ำพริกปลาทู ตำกะปิใส่เรียบร้อยนะครับ ใส่ผงนัว เอาอะไรลงมา ใส่ผงนัวหนึ่งช้อนสองช้อนพอเยอะ ผมหลงร่วงหมด ผมบนผมล่างผมร่วงหมดใช่ไหมไม่ได้ยังไงอ่ะ น้ำตาลไม่ชอบหวานใส่น้อยผม น้ำปลาเล็กน้อยโอเค จบ น้ำพริกปลาทู ตาม ใส่กะปิเรียบร้อย นะ จะใส่ตัวนี้นะของผมอ่ะใส่มะนาว จะได้มีกลิ่นหอมโอเคจึ๊บ นี่ผมคั้นไว้แล้ว กลิ่นหอมของมะนาว นี่ หน้าตามันจะอยู่อย่างนี้ ใส่มะนาวอ่ะ ชอบทำแบบนี้ ลองทำกินดูน้ำพริกปลาทูใส่มะนาวอย่าใส่ อย่าปล่อยมันแห้งอย่างเดียว แห้งอย่างเดียวมันก็ไม่อร่อยนะผมว่านะ ผมจะทำอย่างนี้ พริกปลาทูใส่มะนาวครับท่านนี่จะอยู่อย่างนี้ ตักใส่ถ้วย พริกปลาทูใส่มะนาว โอ้ยก้างออกไปหมด พริกปลาทูใส่มะนาว ลองดู ไม่เผ็ดหรอก ใส่ปลาทูไปเยอะ โอเค จบ ใส่ลูกโดดนิดนึง หอม ปึ๊บนี่โอเคแล้ว จบข้าว ในพระราช จะในครัว ทำกับข้าวจบ แค่นี้นะครับค่อยไปใส่ลูกโดดผมไม่ได้ใส่หรอกไปตามเอาเอง